สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเฉลยข้อมูลที่ถูกต้องของยางลบปากกานะครับซึ่งเป็นยางลบสีน้ำเงินนะครับเป็นแบบกลมๆเหลี่ยมๆก็มีนะครับหรือว่าเป็นแบบด้านหนึ่งสีแดงด้านหนึ่งสีน้ำเงินหรือว่าจะเป็นแบบด้านหนึ่งสีขาวด้านหนึ่งสีน้ำเงินก็มีนะครับซึ่งหลายคนอาจจะได้ทราบข้อมูลมาว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ยางลบปากกานะครับมันคือยางลบดินสอนั่นเองเอาไว้ลบพวกกระดาษอาร์ตหยาบนะครับ แล้วตกลงมันคือยางลบปากกาหรือว่ายางลบดินสอกันแน่นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาฟังคำตอบกันนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ Faber-Castell นะครับซึ่งบริษัท Faber-Castell เนี่ยเป็นบริษัทผู้ผลิตเครื่องเขียนระดับโลกนะครับประเทศเยอรมัน มีการระบุคุณสมบัติการใช้งานของยางลบสีฟ้าเนี่ยเอาไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับเช่นยางลบรุ่น เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ Latex Free Eraser for Ink and Pencil นะครับ ซึ่งเป็นยางลบแบบผสมนะครับด้านหนึ่งสีแดงด้านหนึ่งสีน้ำเงิน ซึ่งบนยางลบเนี่ยจะมีการระบุสัญลักษณ์นะครับเอาไว้อย่างชัดเจนว่า ด้านฝั่งสีแดงเนี่ยเอาไว้ลบดินสอแล้วก็ด้านฝั่งสีน้ำเงินเอาไว้ลบปากกานะครับ แล้วก็จะมีรุ่น เจ็ดศูนย์หนึ่งหก สี่ศูนย์ Ink Pen Eraser นะครับซึ่งเป็นสีน้ำเงินทั้งชิ้นเลยก็ได้ระบุไว้ว่าใช้ลบหมึกปากกาโดยเฉพาะเป็นต้นนะครับแล้วก็ยางลบแบบที่ผมถืออยู่นี้นะครับคือด้านหนึ่งเป็นสีขาวด้านหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับซึ่งเขาก็จะเขียนสัญลักษณ์ไว้บนยางลบเลยว่าด้านนี้นะครับนี่เป็น ด้านลบดินสอด้านนี้เป็นด้านลบหมึกปากกา นะครับผมแล้วทีนี้ ข้อมูลที่ว่าใช้ลบกระดาษอาร์ตหยาบเนี่ยความจริงกระดาษอาร์ตหยาบนะครับผมถ้าเราใช้ยางลบดินสอธรรมดาเนี่ยเราก็สามารถลบได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทำไมเนี่ยเราใช้ยางลบด้านสีน้ำเงินเนี่ยลบปากกาแล้วเนี่ยกระดาษมันขาดซึ่งเป็นข้อมูลที่หลายคนนะได้เคยฟังมานะครับที่จริงแล้วเนี่ยเราใช้ลบผิดนะครับผมขั้นตอนของการลบที่ถูกต้องก็คือเราต้องถูเบาๆนะครับต้องค่อยๆถูด้วยความที่เนื้อยางลบเนี่ยมันค่อนข้างหยาบนะครับเมื่อถูไปบนหมึกนะครับก็จะค่อยๆออกมาเดี๋ยวผมจะทำการสาธิตนะครับ ถู ยางลบสีน้ำเงินเนี่ยนะครับบนปากกาที่ผมขีดลงไปเนี่ยให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราต้องค่อยๆถูนะครับผม นี่เลยครับผม อ่าหมึกมันก็ออกตามปกตินะครับ แล้วก็กระดาษก็ไม่ขาดนะครับผม ถ้าเราถูเบาๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดถูแรงๆเนี่ย กระดาษมันก็จะขาดได้นะครับ นี่นะครับผม นี่ก็คือ ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับสำหรับยางลบสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเป็นยางลบปากกานั่นเองนะครับ นี่สามารถค้นหาข้อมูลได้ จากเว็บไซต์ของ Faber-Castell ได้เลยนะครับผม อย่างที่ผมถือนี่เป็นของยี่ห้อ เฟเบอร์คาสเทล นะครับผม คลิปนี้ก็เลยอยากนำเสนอข้อมูลที่เข้าใจได้ถูกต้องนะครับสำหรับยางลบสีน้ำเงินที่หลายคนสงสัยว่าตกลงแล้วจะเป็นยางลบดินสอหรือยางลบปากกากันแน่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดข้อมูลในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ